ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว GooNer นะครับผมวันนี้พบกับ Ohm GooNers นะครับ วันนี้เรามาสรุปข่าวในช่วงเช้ากันนะครับผมว่าเมื่อคืนนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวแรกนะครับของอาร์เซนอลเมื่อตอนช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ครับมีทางด้านของภาพหลุดนะครับเกี่ยวกับทางด้านของกาเบรียลเคซุสนะครับที่สวมใส่เบอร์ 9 นะครับแล้วก็กำลัง interview กับทางด้านในสนามเอมิเรตสเตเดียมของเรากันด้วยนะครับรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับผมเป็นภาพหลุดที่ทางด้านของกาเบรียลเคซุสเนี่ยสวมใส่เบอร์ 9 เห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับผมสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมาในช่วงหัวค่ำนะครับผม จากภาพหลุดล่าสุดของกาเบรียลเคซุสนะครับกองหน้าบราซิลวัย 25 ปี กับเสื้อเบอร์ 9 พร้อมสกรีนชื่อของเขานะครับที่กำลังถ่ายแบบรอเปิดตัวนั้น จึงมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เขาจะใส่เบอร์ 9 ต่อจากอเล็กซองเดลากาเซตและกลายเป็นผู้เล่นที่มีเชื้อสายบราซิลคนที่ 3 ที่ใส่เบอร์ 9 ของอาร์เซนอลนะครับคนที่ 1 ที่อาร์เซนอลเคยใส่ก็คือชูริโอบาปติสตานะครับยังจำกันได้ไหมครับในช่วงปี 2006-2007 แล้วก็คนที่ 2 ก็คือเอดูอาโด ดาซิลวานะครับ ในปี 2007 ถึง 2010 และต่อด้วยกาเบรียลเชซุสนี่แหละครับเบอร์ 9 คนใหม่ของพวกเรานะครับผมน่าจะเบอร์ 9 แน่นอนนะครับสำหรับกาเบรียลเชซุส พูดถึงกาเบรียลเชซุสแล้วนะครับมาพามาดูสถิติที่น่าสนใจของเขานะครับกับการมีค่าเฉลี่ยนะครับในการซัดประตูทุกๆ 160 นาที ซึ่งเร็วเป็นอันดับ 5 จากผู้เล่นพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนะครับ นับตั้งแต่เชซุสย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2017 นะครับโดยคนที่มีค่าเฉลี่ยที่ต่อนาทีในการยิงประตูที่เยอะกว่ากาเบรียลเคซุสนะครับมีทั้งอันดับ1นะครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ126 นาทีต่อ 1 ลูก แฮร์รี่เคนนะครับ129 นาทีต่อ 1 ลูกนะครับทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโด137 นาทีต่อ 1 ลูกแล้วก็เจมี่วาร์ดี้153 นาทีต่อ 1 ลูกโดยอันดับที่ 5 เป็นกาเบรียลเคซุสนะครับ160 นาที ต่อ 1 เม็ดนะครับผม มาดูในส่วนของการสัมภาษณ์ของกาเบรียลอักบาลาฮอนะครับที่โอ้โหเหน็บใส่ทางด้านของเบนไวท์พอสมควร มาดูเลยครับผมเบนไวท์ควรนั่งสำรองฤดูกาลหน้ากาเบรียลอักบาลาฮอครับอดีตกองหน้าของแอสตันวิลล่าบอกว่าเบนไวท์นั้นได้รับการยกย่องที่มากจนเกินไป เขายังไม่ดีพอและฤดูกาลหน้าควรเป็นสำรองซาลิบา แนวรับของอาร์เซนอลไม่ดีพอที่จะติด top 4สำหรับผมเบนไวท์ได้รับการยกย่องที่มากเกินไป ผมได้ดูเขาในเกมกับนิวคาสเซิลเมื่อตอนจบฤดูกาลเขาห่วยแตกมาก อาร์เซนอลต้องการเซนเตอร์ฮาฟ2คนที่ไม่ก่อความผิดพลาดและต้องมีความเร็วทั้งคู่สำหรับผมกาเบรียลและซาลิบาจะเป็นตัวจริงในฤดูกาลหน้าส่วนเบนไวท์ผมคิดว่าไบรตันกำลังหัวเราะที่ได้ค่าตัวที่มหาศาลเพราะนักเตะคนนี้ไม่ดีพอ โอ้โห ต้องบอกว่าให้สภาพแบบนี้ไม่ได้ดูอาร์เซนอลหรือไงครับ มันต้องบอกว่าเบนไวท์นี่คือตัวแบกเลยนะครับเนี่ยผมดูฤดูกาลที่แล้วนี่ความผิดพลาดเขาน้อยกว่ากาเบรียลมากันเยสอีกนะครับ มากันเยสยังมีความผิดพลาดที่มีให้เห็นถึงจะแข็งแกร่งมากๆแต่จังหวะจ่ายบอลผมมองว่าเบนไวท์นี่คือแบกอาร์เซนอลได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับแนวรับ กาเบรียลมากันเยสมีข้อผิดพลาดในส่วนของการจ่ายบอลกลับหลังที่บางทีก็ไม่ค่อยจะชัวร์เท่าไหร่นะครับ แต่เบนไวท์เวลาบอลออกจากเท้านี่อย่างชัวร์เลยนะครับแล้วพักหลังๆมาเขาก็พัฒนาในเรื่องของการโหม่งได้ดีชนะในการดวลกลางอากาศก็ทำได้ดีนะครับผมฉะนั้นเบนไวท์ผมว่าอักบอลลาฮอเนี่ยด้อยค่าเบนไวท์เกินไปเลยครับต้องบอกว่าเดี๋ยวมีหน้าแตกอีกนะครับเนี่ยมาออกมาสัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยสำหรับทางด้านของกาเบรียลอักบอลลาฮอ ผ่านไปมาดูในส่วนของมาเตโอโมเรโตนะครับ ออกมารายงานว่าฟาเบียนลุยส์ครับยืนยันแล้วว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับนาโปลีและพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้นักเตะมีค่าตัวอยู่ที่ราว 25.8 ล้านปอนด์อาร์เซนอลให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะตั้งแต่เมื่อเดือนมกราและซัมเมอร์ที่ผ่านมามาดูกันว่าอาร์เซนอลจะกลับไปให้ความสนใจฟาเบียนลุยส์หรือเปล่านะครับทางด้านของมาเตโอโมเรโตรายงานเลยครับผม ในส่วนของฟาเบียนลุยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ เอามาแทนที่ของกราเนชาก้าได้อยู่นะครับผมแต่ต้องดูว่าอาร์เซนอลจะสนใจมากน้อยขนาดไหนแหละครับผม มาดูในส่วนของตัวแทนของราฟินญากันบ้างนะครับผม อกหักจากราฟินญากลับมาเล็งกรานาบี้ชอนวอลครับนักข่าว ของสื่อ 90 min นะครับผมรายงานล่าสุดยืนยันว่าอาร์เซนอลกำลังจับตาสถานการณ์เชสนาบี้ปีกขวาชาวเยอรมันนะครับวัย 26 ปีมาอย่างใกล้ชิดและเพิ่มความสนใจมากขึ้นหลังจากราฟินญาเป้าหมายสำคัญนั้นไม่ประสบความสำเร็จในการปิดดีลเนื่องจากค่าตัวที่สูงไปจากการแข่งขันแย่งชิงจากหลายสโมสร โดยทางด้านเชสนาบีครับเคยมีโอกาสอยู่กับอาร์เซนอลมานานกว่า 5 ปีตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2016 ก่อนที่จะย้ายออกจากทีมเพื่อโอกาสลงสนามแต่ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรและในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเขาเหลือสัญญาแค่ 1 ปีกับบาเยิร์นมิวนิกและมีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เชื่อว่าเป็นดีลที่หลายคนนั้นรอคอยนะครับรอ tier หนึ่งยืนยันอีกครั้งนะครับเพราะว่าอันนี้เป็น 90 min นะครับที่รายงานออกมา มีโควต้า homegrown กันด้วยนะครับสำหรับกรานาบี้มาดูในส่วนของลิซันโดมาร์ติเนสครับมีการคุยที่แอชวานขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็น Give Me Sport นะครับที่รายงานลุ้นปิดดีลเข้าสู่เจรจาขั้นสูงแล้วเทอรี่เฟเวลครับนักข่าวสื่อของ Give Me Sport รายงานล่าสุดยืนยันว่าอาร์เซนอลกำลังเข้าสู่การเจรจาที่ขั้นสูงกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เกี่ยวกับการคว้าตัวลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังอาร์เจนตินาวัย 24 ปีโดยทางด้านอาร์เซนอลนั้นเตรียมเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแย่งลิซันโดมาร์ติเนสในครั้งนี้ ก็เป็น Give Me Sport นะครับที่รายงานน่าจะต้องรอ tier หนึ่งยืนยันอีกทีหนึ่งสำหรับในดีลในการคุยที่แอชวานนี้ว่าจะเป็นความจริงขนาดไหนแหละครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข่าวมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆนะครับผมเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ